ไปไหนหรอกจ้ะต้องอยู่ดูแลน้องตัวแสบไปอีกนาน
อีกนาน
กำลังติวเข้ม
เขาด่าว่าอย่างนั้นก็ดี จริงๆแล้วเป็นห่วงแหละแต่แบบว่าเอ้ยงั้นก็ดี
โบ๊ท จะไปถ่ายละครนะครับ
อารมณ์ดีแล้วเข้าบ้านเดี๋ยวพี่
อารมณ์ดีก็เข้าบ้านแล้วพี่มันมืดแล้วยุงเยอะ
ได้ ตรงๆกับพี่เบส
เออไปกลับกลับกลับก็กลับ
ก็เลยไปสอน acting ให้โบ๊ทนะครับ
กลับปุ๊บเอาอย่างนี้นะพี่จะ
เฮ้ยเดี๋ยวเบสห้องของก่อน
ไม่ใช่เอาอย่างนี้พี่จะให้จบแบบนี้เบสกลับก็กลับปั๊บ
อะไร ไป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 กลับ
กลับก็กลับเบส
ได้เรื่องมาเนาะ
เดินหลุดออกไปปุ๊บแล้วโบ๊ทอ่ะอันเนี้ยคือมันไม่ได้มีมันไม่ได้เล่าแต่พี่จะเพิ่มให้แค่มองเขาปั๊บแล้วก็สบายใจแล้วก็ยิ้ม ยิ้มแบบว่าเฮ้ยพี่เรามีความสุขแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ถอนหายใจก็ได้ อย่างนี้นะอย่างนี้นะปั๊บหันมาปุ๊บน้องไปคือพี่เขาไม่เห็นเราแหละถอนไปปุ๊บ มองพี่นะปั๊บดูพี่ดูพี่ดูพี่ปุ๊บไปปุ๊บมองเขา
อ๋อ
แล้วค่อยเดินไป
อ๋อ
แล้วมันจะหล่อบทจะหล่อเลยอันเนี้ยมันไม่ได้เล่าในซีน
ครูฝึกครูฝึก
เออกลับโอเคเบสจำบทไม่ได้ไป